สวัสดีครับวันนี้จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเอาแกนขาตั้งคู่ออกครับของรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่มีขาตั้งคู่แบบนี้ แล้วแกนมันติดด้านในครับ วิธีง่ายที่สุดวิธีที่หนึ่งก็คือการไปซื้อ ขาตั้งคู่ใหม่ แล้วก็ซื้อแกนขาตั้งคู่ใหม่ อันนี้ง่ายสุดแล้ว ส่วนใครที่มีเครื่องมือนะครับ เราก็จะแนะนำวิธีนี้โดยการใช้หินเจีย ลูกหมูของเราใช้ใบตัดสี่นิ้วในการผ่าออกครับ ผ่าออก ผ่าข้างเดียวก็พอครับ ผ่าออกให้เหล็กมัน ห่างออกจากกันหลังนั้น เราก็ใช้สลักในการตอกออกครับ สลักแบบนี้ตอกออกเลยครับ มันก็จะออกง่าย ง่ายที่สุดเลยครับ เพราะว่าแกนตัวนี้มันติดสนิมนานๆถอดทีเอ่อบางทีนะจนไอ้ตัวนี้มันหักแล้ว เราค่อยถอดจะเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยออกยากมากนะครับ วิธีนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายและเบาแรงที่สุดนะครับ เราปาดไอ้ตัวนี้ออกเนี่ยปั๊บเนี่ยตอกออกอย่างง่าย ง่ายถึงง่ายมากเลยครับ ตอกออกนิดเดียวมันก็ออกแล้ว แต่ถ้าหากใช้วิธีการใช้ไฟลนแก๊สแก๊สเป่าครับ ผมก็ลองมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแก๊ส แก๊สเป่า หัวแก๊สตัด หัวตัดแก๊สแบบนั้น แล้วก็แก๊สกระป๋องแก๊สกระป๋องเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงครับออกยากแน่นอนใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ถึงเกือบสามชั่วโมงเลยครับ ใช้เวลานานมาก ส่วนไอ้วิธีเอาแก๊สเป่าตัวนี้เนี่ย มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ใช้เวลา ใช้เวลา เป็นชั่วโมงเลยแหละกว่าจะออกนะครับ บางตัวนะ เราลนแป๊บเดียวประมาณสิบนาทีมันก็ออกนะครับเพื่อนๆที่ผมเคยทำมาเป็นหลายสิบคันครับ บางคันเนี่ย ใช้เวลาเกือบชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ ใช้แก๊สไอ้ตัวนั้นเป่ากว่ามันจะออกครับ มันอยู่ที่คันด้วยคันง่ายก็ง่ายคันยากก็ว่าเป็นชั่วโมงกว่าครับเพื่อนๆกว่ามันจะออก แต่วิธีนี้ใช้หินเจียตัดออกเนี่ย ใช้เวลาหินเจียตัดไม่ถึงนาที แล้วก็ตอกออกเนี่ย ไม่ถึงรวมๆแล้วไม่เกินห้านาทีครับออกแน่นอนครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา ตอกไอ้ตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อยเชื่อมกลับนะครับ เชื่อมติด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 ไว้ แล้วก็เจียปรับแต่งนิดนึงนะครับ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมัน รอยเชื่อมมันจะแตกหักหรือเปล่านะฮะผมทำมาหลายสิบคันเหมือนกันครับเพื่อนๆถ้าหากเราเชื่อมดีนะครับ รอยเชื่อมดีเนี่ยไม่มีหักแน่นอนไอ้ตรงรอยเชื่อมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วย save save สุดๆละเราก็จะเปลี่ยนแค่ไอ้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ